โอเค
เจ้าทุกคน วันนี้พวกเราเป็นเด็กขี้สงสัยอีกแล้ว คอมโบชีวิตจริง เอามาใช้ในเกมได้หรือเปล่า วันนี้ผมก็ไปหาคอมโบที่เขาไปแข่งกันจริง ๆ เลย แล้วก็ได้แชมป์ด้วย เอามาใช้ในเกมก็จะเอามาสู้กับเจอุ้มนะฮะแล้วก็ให้เจอุ้มจัดคอมโบตึงๆมาเลย ส่วนผมจะเล่นคอมโบตามชีวิตจริง ซึ่งชีวิตจริงก็ไม่สามารถกด skill ได้เหมือนในเกมอยู่ดี ก็อาจจะดูเท่กว่าข้างนอก เพราะเราเล่นในเกมเรามีเอฟเฟกต์ด้วยแหละ จะจัดเซตมาชนกัน ชนกันแบบนักแข่งจริง ๆ เลย ไม่บอกว่าเราใช้ลูกอะไร 3 เซต 2 รอบ วันนี้ก็น่าจะได้คอมโบใหม่ๆ จัดเซตคอมโบคู่แรก โอเคทุกคนผมจะใช้เบรดอันนี้ แล้วก็ Ratchet อันนี้ แล้วก็บิดอันนี้ค่อนข้างคล้ายคอมโบในเกมอยู่นะทุกคน ใช้ลูกอะไร เจ๊อุ้มบอกหน่อยดิ
เจอในเกมเลย
มาครับ โคบอลดากูน260 บิตคิวปะทะกับฟีนิกซ์วิง160 บิต F
โอ้โห
ฮะคอมโบนี้ก็ค่อนข้างมาตรฐานสำหรับในเกมเหมือนกัน Reset 3 2 1 go shoot
ชุด
แล้ว260 จะสู้ 160 ได้หรือไม่
อ้า ว
ลงไปแล้ว
<laughs> จมนำแล้วเนี่ย
นำแล้ว1คะแนนเอง 3 2 1 go shoot โอเคทุกคน บิด F เราจะช่วยเรา อือหือ ชน ชนครับ ชนครับ
เฮ้ยมันจะดับ
เออ เออฮะ
โอ
เออ
้
1 1 3 2 1 go shoot เออ เออ มาดิ อือหือ จัดมาดีๆก็พอ จัดมาดีๆก็พอ
ว้าว
อ่าฮะ นี่เป็นคอมโบของแชมป์นอกเกม ของจริงใช้ได้ผล ต่อไปคอมโบที่ 2 ผมก็จะใช้เป็นเบรดอันนี้ เบรดนี้มีหลายคนชอบ แต่ว่าอาจจะยังไม่เจอคอมโบที่ตรงใจเท่าไหร่ วันนี้เอาคอมโบของแชมป์มาฝาก คอมโบนี้พูดเลยว่าอาจจะตึงวะ รู้จักลักษณะลูก มาครับ ลูกที่ 2 เจออะไรอะ่ะ โอ้ฟีนิกซ์วิง160 บิต R สู้กับฉลาม50 บิต P เฮ้ย
เมื่อกี้เราใช้บิด F นี่
3 2 1 go shoot เออฮะ เออฮะ ชน ฉลามเราอยู่นานกว่าอยู่แล้วแหละ ชน
เอาให้แตกไปเลยลูก
เฮ้ยเฮ้ยทำไมกระตุกวะ ชน
โอ้
วิของเท่ว่ะของแชมป์
แตกเลยอ่ะทุกคน
นี่เขาบอกเจโอมันโหดอยู่นะ 3 2 1 go shoot เอาดี เอาดี ทำไมกระตุกแบบเนี้ย ชุด ยิงออกนอกสนามไปเลยลูก
เออจะโอ้
โอ้โห เฮ้ยของแท้มาโหดจริงทุกคน
โอ้ แตกเลยอ่ะ โอ้ my god
วันนี้มันกระตุกกระตุกป่ะเจ๊อุ้ม
อืม
กระตุกแปลกๆนะสงสัยมีเกมอัปเดตเยอะก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อนๆอย่างน้อยเราก็ได้รู้ผลแพ้ผลชนะต่อมาผมจะใช้เบสนี้ผมจะใช้ ratchet อันนี้แล้วก็เป็นบิดอันนี้โอเคทุกคนเป็น combo นี้เลยโอเคเจ๊อุ้มเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มาครับลูกที่3ดูว่าใครจะชนะมันก็ชนะอยู่แล้วป่ะเพราะว่ามันมี3ลูกลูกนี้ถือว่าแถม combo ถ้าชนะนะมาครับโอ้แวนวิซ่า960บิต B สู้กับสติง้ยูนิคอน960บิต
โอ
B แล้วชอบมากนะยูนิคอนนะยังไม่เคยเจอ combo เลย ชุด ฮะ ชนะอยู่แล้วแหละ
เจอุ้มต้องชนะอยู่แล้วแหละ
<laughs> เนี่ยเฮ้ย
อ้า อู้อู้
เอาดี
อู้ชนะ
Set 3 2 1 go ชุด
ชนะอยู่แล้วเจอุ้มอ่ะ
เฮ้ย ชน นิ่งๆว่ะนิ่งๆว่ะ
นิ่งไว
อ่าฮะอ่าฮะบีไปบีไปลูก
้ นิ่งไว
ชน้ อ่าฮะ
โอ้
โอ้โห เฮ้ย
ร้องไปดิ
แจ๋วว่ะ combo เจ้าเมื่อกี้แต่ก็ชนะอยู่ดีสำหรับเซตแรกเก็บไป2คะแนนต่อ1เจ้าเมื่อกี้ combo อะไรอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อย
แวนวิสาด960บิตดี
แปล combo มาจากไหนเนี่ย
ก็เห็นเขาเล่นไง
ได้อยู่ทุกคน combo นี้อ่าฮะก็เป็นแวนวิสาด960บิต B ก็เผื่ออยากเล่นเนาะก็ลองเอาไปเล่นดูมาครับต่อไปเป็นของมือวางอันดับ2ของนักแข่งชีวิตจริงคู่แรกโอ้เดี๋ยวนะ
ใช่
combo นี้หรอ โอเค ได้แล้วทุกคนเราได้ combo สุดตึงไม่รู้ตึงจริงเปล่ารอบนี้ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งที่จะชนกับเจโอมมา Shadow Shinobi 40 bit MN สู้กับแบนวิสาด960 bit HN 3 2 1 go ชุด เออ เอ้ยเอ้ย
โหแพ้แน่เลยทุกคน
อยู่เฉยๆก็ชนะแล้วเราทุกคน
โอ้ยจะหมด
อู้อู้ อู้อู้ อู้ อู้
โหแม่งกระเด็นเลยอ่ะ
ไม่มี damage ไม่มี damage อะดิ
โอ้แตกเลย
โอ้ชอบแบนวิสาดเงี้ยชนอยู่ดีๆลูกคนอื่นแตกเฉยเลยนะ Go shoot
โอ้ยนี่เธอไม่กระเด็นเลยอ่ะ
ใช่เพราะมันเป็นบิด HN ยังไงล่ะบิดสายแท้ง
โอ้โห
ยืนแบบตึงๆโอ้โหแล้วแตกด้วยอ่ะ
โอ้ แตกเลยทุกคนแต่ก่อนอันนี้คือแบบที่หนึ่งเลยนะ
อ่าฮะแต่มันก็สู้สาย stamina ไม่ได้อยู่ดีแหละถือว่าโชคดีที่เจอุ้มหยิบสายแท้งมา combo ต่อไป combo นี้เหรอ combo นี้คนก็ใช้ในเกมเยอะเหมือนกันนะแต่รอบนี้เราจะไปเจอของเด็ดของดวงหรือเปล่าลูกที่2มาครับ combo อะไรเชนินเซนดิโอ780 บิต DB สู้กับฟีนิกซ์วิง10 บิต R
โว้
แล้ว combo ของเขาคือทุกคนใช้กันในเกมอยู่แล้ว
เอ้า เราสามารถใช้อันเดิมได้เหรอฟีนิกซ์วิงได้เหรอ
ชุด อันนี้เป็นคนละเซตกัน
อ๋อ
อันนั้นมันรอบแรกนี่ ฮะ ชน กระตุกแรงเวอร์ เออ
โว้
แล้วก็บอลเจโอโคตรโหด
เจ้าเคยแพ้คอมโบนี้มาไง
มาครับ 3 2 1 go ชุด
ชุด
เราต้องรีบปิดเกมแล้วทุกคน
ชุดเลย เฮ้ย ตามแต้ม
ของแท้ของแท้
เฮ้ยเจ๊อุ้มไม่แตกนะแค่กระเด็น <laughs> แค่กระเด็น
ไม่แตกอะกระเด็นไงได้3 แต้ม ชุด เฮ้อโอ้โห
ว้า ว
ยังไม่ทันทำอะไรเลยแตกทันแล้ว
แตกเลยอ่ะ
ฟีนิกซ์วิง combo จากแชมป์ต่อมาก็จะเป็นลูกที่เรียกว่าค่อนข้างที่จะใหม่มาต่อมาก็เป็น combo นี้เลยมาครับ วัสเตอร์ดาน560 บิต F สู้กับโคบอลดากูน560
โอ้
บิต P combo นี้แปลกนะทุกคน
รู้ชะตาชีวิตเลยอ่ะ
Reset 3 2 1 go shoot
รีบจบรีบจบ เฮ้ย
โอ้โหค้างเว่อร์ๆเลยอะ
แมปเป็นไร
ช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์เขาค่อนข้างที่จะมีเกมอัปเดตเยอะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบนี้ชน เราอยู่เฉยๆแล้วก็ชนะแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีคนแพ้ภัยไปเอง
<laughs> เฮ้ยโอ้
นี่ไงเห็นไหม
ย
<laughs> ดับเร็วเวอร์บัสเตอร์ดาน
ว่าจะมาบุกเลยเนี่ย
มาครับ 3 2 1 go shoot อ่าฮะ แต่เราก็แตกยากซะด้วยสิตัวเนี้ย
อืม ขอแค่กระเด็นอะ
อือฮะ
ตัวเองเนี่ยจะกระเด็นอะ
ชน อ่าฮะอ่าฮะชน โอ้โห
โอ้ เธอไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ <laughs> โอ้
ชน โอ้โหบัสเตอร์ดานแตกไปดิ
ย
อือหือ
เฮ้ยเธอโคตรแข็งอะ
ใช่ไหม3 2 1 go shoot อือหือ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 โอ้โหชนกันนัว โอ้โห
โอ้
ไม่ต้องเสิร์ฟ6
ย
แต้มต่อโทน
โอ้ยทุกคนเจ๊อุ้มแพ้วันเนี้ยวันอะไรเจ๊อุ้มแพ้
มันเป็นวันที่เจอของจริงจากชีวิตจริงยังไงล่ะทุกคน
เจอของแท้เข้าไปอ่ะ
ก็พวกเรายังมี combo ของจริงๆอีกหลาย combo เหมือนกัน วันนี้ก็คาดว่าน่าจะได้ไปสัก6 combo เป็นอย่างน้อยเนาะส่วน combo เจอุ้มต้องไปพัฒนาฝีมือในการก๊อปปี้จากชาว map มาเอามาชนกับของจริงนะ
อ่าฮะ
อ่าฮะโอเคก็ประมาณนี้ก็ชอบ combo ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราพวกเราจะพยายามหา combo ดีๆมาฝากนี่ก็ถือว่าโอเคเนอะมันเหมือนใช้จริงได้นี่ขนาดเราเล่น
ใช่
combo ที่เราไม่ได้บอกกันด้วยซ้ำก็สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ถือว่าเอาไปใช้จริงได้เลยแหละ
อืม
โอเค ไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย